สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ ทุกคนเอ่ยกินข้าวกับยายบลบ้านนี่ หลังจากที่พ่อใหญ่ก็กินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเพิ่นไปเฮ็ดนี่ยังผู้อยู่กับรถเพิ่นอยู่ข้างนอก ยายบลก็จะกินข้าวกับโอ้ยระเบิงผัก ผักสอง ผักสองถาดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผักผักลวก อันนี้เป็นผัก ผักสด อันนี้เป็น ซุปเห็ดพี่น้อง ซุปเห็ดเหลืองใส่ ทูน่าปลากระป๋องทูน่า ใส่บักพริกดิบขั่วพี่น้อง บักพริกดิบขั่ว ใส่กระเทียมใส่หอมใส่ ใบสะระแหน่ มาพี่น้อง คุย ผักของเฮามีทั้งผักสดทั้งผัก สุกี้ลวก สุกี้นี่เก็บมาแต่ในสวนพี่น้อง มีเงาเดียว เงาเดียวได้กินหน่วยแรก ยายบลเพาะไว้หลายหลุมอยู่แต่ว่า บ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้ไปเบิ่งมัน แมงลิ้นหมาหรือว่าแมงทากไปกินเหลืออยู่ต้นเดียวยายบลก็เลยจิ้มออกไปใส่บอกไว้ดูแลเอาแล้วเหลืออยู่ต้นเดียวบัดนี้ อันนี้ซื้อเอาหรอ ซื้อเป็นถุง ซื้อมาจากไหนฮะ บรอกโคลี นี่บนกินได้ เนี่ยเขาเห็ดตัวเนี่ย เห็ดมันปูเนี่ยเอามาซุป กินได้อยู่ แต่ว่าแกงยายบลบอกเลยว่าบ่แซ่บยายบลบ่มัก นอกจากซุปแล้วก็ผัด ผัดเนยเอาเนยผัดมันจะออกมันๆ ผัดใส่ไข่ใส่หมูก็ได้ ใส่ผักมัน ยายบลผัดให้พ่อใหญ่ ใส่ผักแบบนี้ สารพัดผักกันละแล้วก็ ใส่ไข่ใส่หมู แล้วอีกกินแบบแล้วเลยได้ใส่ หอมหัวใหญ่ใส่มันฝรั่ง คลิปก่อนยายบลมาเว้า เรื่องว่ายายบลเว้าเรื่อง ปัญหาใน ตัวเจ้าของให้พ่อใหญ่ฟัง แล้วคิดหลายพี่น้อง แล้วคิดหลาย คือเรื่องอีหยังวะเจียงยายบลเว้าสู่ฟัง แต่มันอาจจะบ่จบในคลิปเดียว คือระยะ สามสี่มื้อมานี่ยายบลผิดปกติแน่ ในร่างกายตัวเองก็คือหยัง ต้นเหตุจากตรงไหน ยายบล มี เนื้อมีมีเม็ดเนื้องอกอยู่นมพี่น้อง อยู่ใต้หัวนมข้างข้างซ้าย อยู่ใต้หัวนมข้างซ้าย มันสีถ้ามัน เอ่อ อืมถ้ามัน เปรียบเทียบนะก็จะประมาณ ทุกคนจะเคยเห็น เอ่อ ยายบลสิ เปรียบเทียบใช่อย่างดีเนาะสิว่าในบักเขียบก็สิใหญ่ไปหน่อยนึงก็สิน้อยก็ในบักเขียบนิดนึง ประมาณ ในบักเขียบมันก็นั่นหน่วยน้อยในหน่อยน้อยใหญ่อีกหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออแต่ว่าลักษณะมันเป็นแบบนั้น นะคะลักษณะที่เป็นก้อนเนื้อในนมยายบลมันเป็นลักษณะ เป็นสีสวยๆเป็นสีสวยๆคือ ยายบลสิหา ยายบลมีเม็ดยาอันหนึ่งก็ คล้ายๆเนาะคล้ายๆที่มันเป็นอยู่ในนมยายบลนี่ หมดแล้วยาตัวนั้นก็ได้ อันนี้ก็จะให้เบิ่งว่าลักษณะเนาะ ลักษณะมันเป็นแบบนั้นน่ะนะ เบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งกินเบิ่งหรอก เจ้ามโนเอาก็แล้วกัน เจ้ามโนเอาก็แล้วกันว่าลักษณะมัน เป็นสวยๆคืออันในบักเขียบนี่ล่ะ คันสิว่าในฝ่ายก็หลายคนก็สิ บ่รู้จักเนาะ ในฝ่ายเม็ดฝ่ายน่ะซ้ำกันกับเม็ดฝ่ายนั่นล่ะ แต่ว่าหลายคนก็สิบ่จักแต่ว่าผู้เฒ่ารุ่นรุ่นยายบุญก็สิรู้จักอยู่ดอก ตอนแรกมันซ้ำเม็ดฝ่ายณตอนนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นมา มันอยู่ใต้หัวนม แต่มันบ่ได้มีอาการเจ็บพี่น้องถ้าเฮาบ่ไป ไปหยิกไปคมไปเน้นมันอีหลีมันจะบ่เจ็บ มันจะบ่เจ็บ บัดนี้ มันเกิดมาตั้ง ยายบนรู้มาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ยายบนอยู่กับตาบิว ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปยายบนตั้งแต่อยู่กับพ่อใหญ่บิว สิมีอยู่ ยายบนเฮ็ดคลิปไว้อยู่ถ้าจำบ่ผิดนะ ยายบนเฮ็ดคลิปไว้อยู่เพราะว่ายายบนเคยมาเว้าเรื่อง เรื่องตัวนี้ล่ะ ที่ยายบนไปตรวจหา ไปตรวจเพราะว่ายายบนค้ำเห็นแม่นบ่ ค้ำเห็นก็ให้พ่อใหญ่บิวเราค้ำนำ ถ้าบ่ค้ำถ้าบ่ค้ำอีหลีถ้าบ่สังเกตจริงๆนะจะไม่รู้เลยแม่นเจ้าสิมากำนมข่อยเล่นนมข่อยดูดนมข่อยได้เจ้าก็บ่ฮู้ นะคะว่ามันอยู่ใต้หัวนมดอกเฮาต้องดันหัวนมขึ้นมาแล้วก็ เคลียร์เข้าไป เคลียร์เข้าไปใต้ใต้หนังใต้ใต้ตรงหัวนมจะเห็นสวดออกมา อ่ะนั่นล่ะบัดนี้ยายบนก็เลย สังเกตเห็นตั้งแต่อยู่กับพ่อใหญ่บิว สามสี่ปีสี่ปีขึ้นหลัง อืม ถ้าจำบ่ผิดนะยายบนเริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆ ยายบนเลยให้ พ่อใหญ่บิวแล้วเบิ่ง เราก็เลยไล่ยายบนไปหาหมอยายบนเคยบอกอยู่เรื่องนี้ เพราะว่าเพื่อนเรา เพื่อนเราที่เป็นฝรั่งอ่ะ ตายย้อนมะเร็งเต้านม แล้วก็เลย ไล่ให้ยายบนไปหาหมอซึ่งยายบนกับตอนนั้นกับบ่บ่บ่คันอีกไปหันไปนี่บ่คันจริงบ่รู้หยังเนาะ บัดนี้ยายบนก็เลย อ่ายายบุตร ยายบุตรที่เราไปกินข้าวกินน้ำไปหยังนั้นยายบน ก่อนยายเทือง เราเป็นอพปรอยู่ อยู่ป่าตอง มาสนิทกันกับยายบน แล้วเก็บของเก่าของหยังขายนะ เราเลยพายายบนไป ไปโรงพยาบาลวัชระ ในตัวภูเก็ต แต่พวกยายบนน่ะอยู่ป่าตอง ดอกมันบ่มีรถโดยสารเฮาบ่จัก มันก็สิมีรถสองแถวรถอันนั้นอยู่ดอกเข้าในเมืองอยู่แต่ว่า ยายบนผัดไปกับ กับยายบุตรพากันนั่งแท็กซี่ไปจ้างแท็กซี่ไป บัดนี้ ไป ก็ไปเว้า ประวัตินู่นนี่นั่นหมอก็ซักประวัติถามนู่นนี่นั่นว่าเป็นนี่หยังมาจังซั่นสิ อันนี้ คือเขาท้าวความเริ่มแรกนะทุกคนถ้าสนใจก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะจะมี คลิปเดียวบ่แล้วดอก เพราะว่ายายบนจะเว้าละเอียด ไปหาหมอบัดนี้ก็หมอก็เลย ให้ยายบลไปตรวจ ไปตรวจเทื่อแรก ไปตรวจเทื่อแรกเขาก็ให้ เจาะเลือดให้ เฮ็ดอิหยังทุกอย่างหั่นล่ะพี่น้อง ในการที่จะ เอาอัน เอ่อเนี่ยเบิ่งอันก้อนเนื้อเฮาเนี่ย ว่ามันเป็นก้อนเนื้อร้ายบ่มันเป็นมะเร็งบ่หยังบ่นี่ล่ะคือสาเหตุตรงที่ว่า เริ่มได้ไปไปหาหมอน่ะ บัดนี้เขาก็เฮ็ดโน่นนี่นั่นให้ ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ไปขั้นถึงขั้นอัน แมมโมแกรมเด้ แค่ตรวจเลือดตรวจอีหยังแล้วก็ อ่าอัลตราซาวด์ แล้วก็นัดแล้วก็เฮาเฮาให้เฮากลับบ้าน ก็เฮ็ดบัตรผู้ป่วยนอกให้เรา แล้วก็เฮ็ดมื้อนัดให้เฮา รอคิวเด้พี่น้องบ่แม่นสิว่า ไปมื้อนี้นัดมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่แม่นเด้ รอคิว รอคิวฟังผล ว่าเฮาต้องไปเฮ็ดขั้นตอนใดอีกจั่งซี้นะ อ่าหลังจากอัลตราซาวด์แล้วอิหยังแล้วให้เฮากลับมาบ้าน พี่น้องเอ้ยฮู้บ่ว่าเฮา เฮาอยู่ป่าตองแต่ว่าเฮาต้องไปโรงพยาบาลเอ่อ วชิระน่ะ มันเข้าไปในเมืองมันบ่แม่นใกล้ๆคุณความเขาความภูไป อืมบัดนี้เฮาก็ไปรถโดยสารบ่เป็นรถประจำทางก็สิมีรถแล่นอยู่ล่ะแต่ว่ายายบลบ่จัก อืม พ่อใหญ่เลาก็ให้ ให้ไปแท็กซี่ เที่ยวไปอยู่ฮะ ว่ามันสิหลายเดือนอยู่บ่ จน จนจนถึงขั้นมาเข้าไป เฮ็ดเมมโมแกรม เฮ็ดนม เฮ็ดแล้วแล้ว ให้กลับบ้านอีกอืมให้กลับบ้าน นัดมื้อไปฟังผลบัดนี้ คือมื้อนี้ล่ะ ไปฟังผลนี่รู้ละว่า ว่า ไอ้ไอ้เนื้องอกงอกในนมเฮาเนี่ย มันเป็นเนื้อร้ายมันเป็นเนื้อดีมันเป็นเนื้อ อันตรายบ่หยังเนี่ย เป็นมีเชื้อมะลงมะเร็งบ่ มันก็เอาใบนัดให้พ่อใหญ่บิวเบิ่ง นี่เด้อ มื้อนี้มื้อนี้เด้อฉันสิได้ไป คือมื้อไปฟังผลน่ะ มื้อนัดไปฟังผลน่ะ พ่อใหญ่บิวไปเป็นหมู่เลย บ่ให้บ่ได้ให้ยาย ยายบุตรพาไปเด้ ไปกับพ่อใหญ่สองคนนั่งแท็กซี่ไปนัดแท็กซี่มาหับแต่ดึก เพราะว่าเฮาไปเฮาต้องไปจับบัตรคิวแต่เช้าแม่นบ่ มันไปฟังผลฟังหยังก็ต้อง มีบัตรคิวคือเก่า เราก็นัดนัดแท็กแท็กซี่ประจำแล้วล่ะมาแต่ดึก พาไป พอลงแท็กซี่พี่น้อง คือบอกเลยว่าโรงพยาบาล รัฐบาลหรือไทยเนี่ยสองมาตรฐานเด้อพี่น้องสองมาตรฐาน พอเขาไปลงแท็กซี่หน้าหน้าโรงพยาบาล สิมีพวกเวรเปรสิมีพวกพนักงานต้อนรับนู่นนี่นั่นเห็นฝรั่งแลนออกมาหา อืมแลนออกมาถาม ว่าเป็นอย่างมาอย่างมาต้องการความช่วยเหลือบ่นู่นนี่นั่นมาถามลุ่มล้อมเลยล่ะ อืม เพราะพ่อใหญ่บอกว่าฉันไม่ได้เป็นฉันพาเมียฉันมา หนีเบิด <laughs> พี่น้องหนีเบิด อืม เดี๋ยวผมกับพ่อใหญ่กับพากันจูงกันไป จูงพ่อใหญ่แล้วบอกแข็งแรงเนาะ แล้วทีนี้ ไม่จับของเราไปน้ำ แต่แล้วก็ไปได้ละแต่ว่าแล้วก็เอาไม้เนาะ สับไป ย่างไปน้ำกัน ไปจับบัตรคิวอย่างแล้วก็ไปนั่งฟัง แล้วก็ใจจดใจจ่อ พ่อใหญ่น่ะ ใจจดใจจ่อ นาลิงอยู่ถ้าฟังอยู่ถ้าฟังอยู่จะหนีไปไสเขาเอิ่นคืออยู่เมืองใดตอนไหนอยู่สิได้ยินแล้วก็เข้าไปคนมันก็เสียงแซวแซวเนาะก็บ่ค่อยได้ยิน เพิ่นก็นั่งเป็นหมู่อยู่หั่นล่ะ บ่ลุกไปกิน น้ำกินไหนบ่ลุกไปหยังนั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะพี่น้องนั่งเฝ้าอยู่นั่นล่ะ มันว่าแม่นคนหน่อยๆบัดนี้ สองชั่วโมงแต่ก็แล้วสามชั่วโมงก็แล้วไปตอนเช้าจนว่าบ่ายโมง บ่ายโมง จังก็ฮอดคิวอื่น พอเขาอื่นเข้าไป แล้วก็ใจจดใจจ่อแล้วก็ถ่ายอยู่ข้างนอกเนาะ มานี่ เขาก็ไปอธิบายสู่เขาฟังว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่จังซี่ หลังจากที่เขาไปตามนัดตามนัดตามนัดแล้วเด้ไปตรวจตามขั้นตอนแล้วเด้อันนี้สรุปตอนสิจบว่าเถอะ เขาก็เลยบอกว่าหมอก็เลยบอกว่า มันเป็นเอ่อ เนื้อเหมือนซีดอ่ะเป็นเป็นเป็นซีด เป็นซีด อ่า จะว่าน้ำกับบ่แมนจะเป็นเนื้อกับบ่แมนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าแม่น ถ้ามันเปรียบเทียบก็คือเป็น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 ไขมันเป็นอีหยังจังซี่นะคือจังพวกพังผืดไขมันที่มันอยู่น้ำเนื้องัวเนื้อหยังอ่ะพี่น้องอืมมันเป็นแบบนั้นสั่นหมอว่า บ่ได้มีอันตรายณตอนนี้ไม่มีเชื้อมะเร็งไม่มีอะไร แต่แต่ก็อย่านิ่งนอนใจ ให้มาตรวจ เมื่อมี อาการผิดปกติ แล้วก็มาตรวจทุกหกเดือน เออดู ดูความเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเขาใหญ่ขึ้นบ่เขามีอาการอ่าเจ็บปวดไหมมีอาการผิดปกติไหมคือ คือหมอก็แนะนำเนาะตอนนั้นเนาะ เขาก็ ผลผล ผลตรวจนะ ออกมาว่าบ่บ่บ่ได้เป็นเชื้อมะเร็งบ่ได้มีเชื้อมะเร็ง เออแต่ก็อย่านิ่งนอนใจถ้ามันมีอาการผิดปกติหรือ อะไรยังไงก่อนนัดเนี่ยคุณสามารถมาได้เลย อืมถ้าบ่มีหยังผิดปกติไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร หกเดือนทุกหกเดือนคุณต้องมาตรวจดูว่ามันใหญ่ขึ้นไหมมันมีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่นบ่มีเชื้ออย่างอื่นเชื้อมาลงมะเร็งอีหยังบ่อย่างเสียคุณอย่านิ่งนอนใจคุณก็ต้องไปตรวจตามระยะที่หมอนัด ทุกหกเดือนว่าซั่น แต่ตอนนี้สบายใจได้ว่าไม่มี ไม่มีเชื้อมะเร็งว่าซั่นแล้วว่าหมอว่าเนาะ ยายบลก็ออกจากห้องมาบัดนี้ อืม ออกจากห้องมา พ่อใหญ่ก็ถามบัดนี้ พ่อใหญ่บิวบ่พ่อใหญ่นี่เด้อพ่อใหญ่บิว แล้วก็ถามมาหมอวางได ยายบลก็เลยว่า อืมหมอบอกว่าบ่มีปัญหาบ่มีเชื้อมะเร็ง เราดีใจแฮงเราเย้เราเฮ็ดจังซี่เลยได้พี่น้องเราดีใจเลยเย้เราเย้จังซี่เลยแบบว่าเราดีใจแฮง เอาย่านให้บนเป็นมะเร็ง อืมเอาย่านให้บนตาย ย่านบ่มีผู้อยู่นำ <laughs> ย่านบ่มีหมู่ ดีใจแฮงกอดเฮาอืม เย้เพิ่นว่า กอดเฮา ไปกลับบ้านได้ฉันสบายใจแล้วบัดนี้เพิ่นว่า ก็หวนก็หายเด้พี่น้องมื้อสิมานมื้อสิไปฟังผล ผลตรวจอ่ะ ก็วนก็ไว้นอนตื่นแต่ดึกๆนัดนัดแท็กซี่มาแต่ตีห้าขึ้นมาตื่นตีสี่เฝ้าอาบน้ำแต่งตัว ปลุกเฮาลุก ตั้งนาฬิกาเฮ็ดเองจัดการเองเบิด อันนี้พอเฮาว่าบ่เป็นหยังดอกหมอเขาว่าบ่ได้บ่มีเชื้อมะเร็ง ดีใจแฮง สรุปก็คือยายบนผ่านการดูตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้ว จักปีดอกบัดนี้พี่น้องว่า จักปีบัดนี้พี่น้องว่า ยายบลมาคบกับพ่อใหญ่ผู้นี้มันก็บ่เคยเว้าสู่เราฟังแล้วก็บ่ได้ให้เราสังเกตบ่ให้เราจับเราหยังเบิ่ง อืมเราก็เลยบ่รู้ บัดนี้ สามสี่มื้อมานี่ยายบลรู้สึกมัน มันปวดปั๊บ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  แต่มันบ่ได้ปวดอยู่ในตรงนี้เด้ มันบ่ได้ปวดที่ตรงไอ้ตรงตรงที่ว่ามันเป็นก้อนเนื้อเด้ ปวดอยู่ ในเต้าเนี่ย ในเต้าเนื้อเนื้อเต้าจักหน่อยเนี่ย มันปวดปวด ว่าเจ้าของไปยกอีหยังหนักก็คือบ่ได้ยก คือจังได๋ซั่นเด้ อืม คือมันเป็นนำเจ้าของไป ไปหิ้วไปตักน้ำหิ้วอ่า เอาบัวตักน้ำออกจากถังหิ้วหดต้นไม้บ่คือจังได๋ซั่นเด้ แล้วมันปวดแล้วมันก็หายไปปวดแล้วมันก็หายไป มันก็ปวดมาเป็นบาดตุบๆตุบๆตุบๆมาเป็นบาด แล้วก็หายไป นี่บอกเลยว่ามันเป็นอีหยังสังเกตอยู่หลายมื้อ อยู่ข้างนี่แหละอยู่ข้างข้างที่มันนั่น มีมีเนื้องอกนี่แหละ แล้วบอกว่ามันเป็นอีหยัง อันนี้ ก็เลยเป็นบ่สำบายใจ แนวแนวมันมันมีมันมีอันนั้นอยู่แล้วมันบ่มันมีเนื้องอกอยู่แล้วเฮาก็ ย้านมันกลายเป็นอย่างอื่นบ่สังเกตเบิ่งมันแม่นอยู่บ่ วันนี้เมื่อวานนี่ก็เลยเมื่อคืนนี่ก็เลยตัดสินใจเว้าสู่พ่อใหญ่ฟัง พอเว้าสู่แล้วพอเว้าสู่แล้วฟังพี่น้องฮู้บ่คิดมาก ก็เสิร์ชเข้าไปหา มันเป็น อีหยัง มันมีความเสี่ยงขนาดใดจักเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไป ให้หมอตรวจไปไปเมมโมแกรมเมมโมแกรมนี่มันสิค่าเมมโมแกรมจักเท่าใดพันเท่าใดบาท แล้วเสิร์ชเบิ่งเบิดแล้วเราก็ปรึกษาแล้วก็บอกแล้วก็บอกยายบล ฉันเป็นห่วงฉันกังวลแรงฉันว่าอยู่ อยู่ฟ้าวไปหาหมอดีบ่ อยู่ฮู้ตอนใดแล้วว่าอยู่รู้ว่าอยู่เป็นเนี่ยตอนใดยายบลว่าฉันฮู้มาโดนแล้วฉันเคยไปหาหมอแต่ว่าหมอก็บอกให้ฉันไปเช็คอยู่เรื่อยๆแต่ฉันบ่ได้เช็คมาหลายปีแล้วมันฉันฮู้มานี่หลายปีแล้ว เราเลยว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ให้เขาผ่าตัดออก ก็เลยว่ามันบ่ได้ถึงขั้นต้องผ่าตัดเพราะว่ามันบ่ได้เป็นเนื้อร้ายแต่หมอเขาก็บ่ให้นิ่งนอนใจเขาก็ให้ไปเช็คเรื่อยๆไปตรวจเรื่อยๆแต่ฉันบ่ได้ไป อยู่ไปเลยบ่ อืมอยู่ไปเลยบ่ แล้วว่า ฉันสิอั่น ฉันสิเลื่อนตั๋วเครื่องบินให้ พี่น้องอีบ่ก็เลยบ่จักคำสิว่าบ่เป็นหยัง มันบ่ได้ขนาดนั้นยายบลว่า ถามว่ามันปวดอยู่ตลอดเวลาบ่บ่มันบ่ได้ปวดมันบ่ได้ปวดตลอดเวลาพี่น้อง มันบ่ได้ ปวดอยู่ทุกมื้อมันเพิ่งจะสิเป็นมาหว่าง สามมื้อคืนหลังนี่ แล้วก็เป็นแล้วก็หายนะตอนนี้ก็บ่ได้เป็นนะนะตอนนี้ก็บ่ได้เก็บนะ มันมันมันขึ้นมาเป็นบางครั้งเออ ก็ก็อาจจะเป็นเพราะเฮา หิวหิวบัวน้ำบ่มันก็หนักเนาะสองข้างเนาะอาจจะเป็นเฮาดึงขึ้นจั่งซี้หรือจั่งใดก็บ่รู้ อืมนั่นล่ะ อันนี้เราก็เลยกังวลแรงกังวลแรงพี่น้องพ่อใหญ่
Också att andra behöver välja. Nu är det dags. Bakåt eller framåt.
สรุปแล้วสิ่งที่ยายบลเว้าก็คือตัวนี้ แต่ เฮาก็จะ ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องไปเรื่อยๆก็คือว่าไปฮอดบ้านแล้ว ยายบลก็อาจจะไป ให้หมอตรวจเพื่อความสบายใจของของตัวเองและของพ่อใหญ่ เพราะว่าเรากังวลแรงพี่น้อง อาจจะไปให้หมอตรวจเบิ่งก็ถ้าเบื้องต้น เฮาก็ต้องไปตามขั้นตอนเนาะ ไปโรงพยาบาลอำเภอถ้าเราไปของของรัฐบาลนะคะมันก็ต้องไปตามอำเภอเนาะมันก็ต้องไปตามขั้นตอนก็เป็นโรงพยาบาล อำเภอก่อน โรงพยาบาลสาธารณสุขประจำอำเภอแล้วก็ต้องถ้ามันอ่าน่าสงสัยอีหลีโน่นนี่นั่นเราต้องการจะเช็คแบบละเอียดเขาก็ต้องส่งเข้าจังหวัดซึ่งจังหวัดก็ต้องเป็นอ่าถ้าบ่บุรีรัมย์กับมหาราชไปแมมโมแกรมนี่เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลน้อยบ่มี นะคะตัวนี้เนาะนั่นล่ะ ที่ยายบล ที่ยายบล มีปัญหาอยู่เกี่ยวกับร่างกายเนาะตอนนี้นะ หนึ่งสายตาสายตานี่ก็เอาไว้รองเลย หลักๆแรกเลยก็คือปวดหัว ปวดหัวประจำ ปวดหัวประจำถ้าไปสแกนสมองได้คือมันโอเคนะแต่สแกนสมองต้องเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าอุโมงค์บ่อืมอืมนั่นแหละต้องเข้าอุโมงค์สแกน จังสิรู้ว่าเป็นอีหยัง เอ่อถ้าเฮาสแกนเองก็สิอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง แปดพันถึงหมื่นหนึ่งนะคะค่าสแกนโดยที่โดยที่แบบว่าหมอเขาบ่ได้สั่งให้เราทำแต่เราอยากรู้นะคือเขาจะเสียเงินเองเป็นของรัฐบาลนะ เออ แล้วก็ถ้าเขาไปรักษาตัวนี้ไปตรวจตัวนี้ เขาไปตามตามขั้นตอนเบื้องต้นของโรงพยาบาลรัฐใช้บัตรทองก็สิไปตามขั้นตอนก็สิ อ่าพูดแล้วโรงพยาบาลมหาราช จังสิบ่ได้เสียเงินแต่ว่าก็ ก็สิไปเรื่อยๆตามขั้นตอนมันมันก็บ่จบง่ายดอกพูดถึงว่านะ อืม อยู่แถวบ้านนี่บอกเป็นเยอะพูดถึงว่าเป็นมะเร็งเต้านมเป็นหลายเป็นหลายพี่น้องเป็นหลายเลยแต่กะ ก็บ่ใครก็บ่เห็นมีผู้ใดเสียชีวิตนำมะเร็งเต้านมเด้เขาเขาเจ้าตัดออก เขาเจ้าตัดออกทันนะพี่น้องเขาเจ้าตัดออกทันเขาเจ้าก็เลยแบบว่าไม่เป็นอะไร ไปให้คีโมไปให้หยังหัวลุกหัวหล่อนเบิด อันนี้ก็เศร้า โอ้ยได้นาทีแล้วพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเอาจังค่อยบอกกันใหม่เนาะ